สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมวินัยฟาร์ม ไก่ชนสายพันธุ์เงินล้าน วัวอเมริกาบราห์มัน เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งด้านในกันเลยครับ ด้านในโรงเรือนครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นคอกอนุบาลลูกไก่ครับ ไก่แรกเกิดถึงประมาณ 2 เดือนครับผม จะอนุบาลอยู่นำกรงอนุบาลครับ หรือว่าคอกอนุบาลนะครับ อยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งกันครับ อันนี้จะเป็นลูกเจ้าเหลืองเทพลีลา สายเลือด ส.มีสุวรรณ บวกเจ้าเดี่ยว สายเลือด ส.มีสุวรรณ บวกแจ้เดือยทอง ลูกกำลังสวยงามเลยครับพี่น้อง คอกต่อไปก็เช่นกันครับพี่น้อง จะเป็นคู่เกิดกันครับ เหลืองเทพลีลา เจ้าเดี่ยว แล้วก็แจ้เดือยทองครับ คอกนี้ก็จะเป็นไก่นำเข้ามาครับพี่น้อง ซื้อเข้ามาใหม่ครับ แม่สีเทาๆ นี่ก็จะเป็นทายาทเจ้าดำเทพลีลา ค่าตัว 4 ล้านบาทครับ ซุ่มหนุ่มลงมี สายแม่ก็จะเป็นเชอรี่ปีใหม่โกตีครับ ตัวสีดำๆ นี่ก็เป็นลูกสาวของปุ่นทอง บวกเยี่ยรถถังปีใหม่เทา 35,000 ครับ ไก่ 4 เดือนครับพี่น้อง นี่ก็ยังบ่ทันไข่ครับ ต้องรอให้ไข่ก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าผสมกับพ่อพันธุ์อยู่นี่ครับ คอกต่อไปเลยครับ อันนี้ก็คอกอนุบาลอีกคอกหนึ่งครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าเหลืองเทพลีลาบวกแม่แจ้เดือยทองครับ อันนี้จะเป็นแม่แจ้เดือยทองนะครับพี่น้อง ลูกกำลังน่ารักเลยครับ ไก่ยังบ่ทันฮอด 2 เดือนครับ ก็จะอนุบาลอยู่ในคอกจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ไก่ชนสายเลือดดี ก็ติดต่อสอบถามบ่าววินัยได้ครับ ต่อไปก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งคอกผสมครับพี่น้อง กะคอกผสมอีกคอกหนึ่งครับ จะเป็นล็อกไผล็อกมันเลยครับพี่น้อง กว้างประมาณเมตร 50 ครับ ยาวก็ประมาณ 2 เมตรครึ่งครับ อันนี้จะพ่อพันธุ์สิเป็นเจ้าแดงนินจา สายเลือดหนุ่มลงมีครับ พ่อของเจ้าแดงนินจาก็จะเป็นพลอยแดง บวกแจ้ลำวงนินจา ตัวนี้จะสายเลือดนินจาเข้มๆ เลยครับพี่น้อง สำหรับแม่ที่ผสมอยู่ก็จะเป็น สายแม่สิเป็นพระจันทร์เสี้ยวปีใหม่เท่า 35,000 ครับ คอกนี้ก็ไข่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งคอกต่อไปเลยครับ คอกนี้ไก่ก็ฟักแล้วครับ มีคอกหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เราจะครับ เป็นเจ้าเหลืองเทพลีลา สายเลือด ส.มีสุวรรณครับผม เขาผสมอยู่กับเดี่ยว แจ้เดือยทอง อันนี้ก็ไข่ได้หลายหน่วยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ฟักแล้วครับ เดี๋ยวก็หมูบแล้วครับ เบิ่งคอกต่อไปเลยครับ คอกนี้ก็จะเป็นไก่หนุ่มครับพี่น้อง ไก่หนุ่ม อันนี้เป็นปลาก๋อยครับ สายเลือดสามเอียวบวกสามหมอครับผม ได้แบ่งมาจากพี่นกไก่ชนพัฒนาครับผม เพิ่นแบ่งมาให้ เอา เบิ่งแบ่งมาให้ก็ขอบคุณพี่นกหลายๆ ครับ เอามาพัฒนาสายพันธุ์ครับผม สามโตครับ อ๋อ สี่โตครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจะจับขังซุ่มไว้ครับ ตัวนั้นตัวใหญ่แล้วครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้สามตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ในซุ่มกับตัวเมียตัวหนึ่งครับ แบ่งจากพี่เพิ่นมาสี่ตัวครับ ไปเบิ่งคอกต่อไปเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสายหยกคีรีครับผม เป็นชั้นหลานของหยกคีรีครับ อันนี้ก็บ่าววินัยก็ซื้อเข้ามาคือกันครับ แต่ยังบ่ทันได้ลองดอกพี่น้อง รอให้ไก่สุดนะครับ คอกนี้ก็หมูบแล้วครับพี่น้อง อันนี้สิผสมกับเจ้าแดงนินจา สายแม่จะเป็นหลานของมหานครครับ มหาโชคบวกเยียแดง สายมหานครนี่แข็งแกร่งสุดๆ ครับ ซุ้มอาลาดิน พม่าล่อ ฝันร้ายไก่เชิงครับ แม่ไก่กำลังหมูบอยู่ครับพี่น้อง เอา บ่อยากรบกวนแม่ไก่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ของเสี่ยปองครับ เสี่ยปองมาฝากผสมเจ้าแดงนินจาครับ ยังบ่ทันไข่ครับพี่น้อง แต่ว่าเริ่มก๋อยหาตัวผู้แล้วครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าแดงนินจาผสมแม่พระจันทร์เสี้ยว หมูบเรียบร้อยก็สิเอาเข้ากับแม่นี่ให้เสี่ยปองครับ เอา ก็ให้พี่น้องเบิ่งกันส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ